ท่ามกลางความผันผวนของระเบียบโลกในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อมหาอำนาจขั้วเก่าและขั้วใหม่ ต่างเร่งสะสมอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จู่ๆโลกก็ต้องตกตะลึงกับถ้อยแถลงที่แฝงไปด้วยนัยยะอันน่าสะพรึงกลัวจากวลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซียที่เชี่ยวชาญการมองเกมอำนาจในระดับลึก คำเตือนครั้งสุดท้ายถูกส่งออกมายังชาติตะวันตกและพันธมิตรในภูมิภาคว่า อย่าได้ประเมินศักยภาพของประเทศไทยต่ำเกินไป เพราะภายใต้รอยยิ้มและนโยบายการทูตที่นุ่มนวลไทยกลับซุกซ่อนพันธมิตรลับที่ทรงพลังยิ่งกว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธชนิดใดๆที่มีอยู่ในคลังแสงของอาเซียน คำพูดนี้ไม่ได้เป็นเพียงวาทกรรมทางการเมืองแต่มันคือการเปิดประตูสู่ความลับทางยุทธศาสตร์ ที่ทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่า อะไรคือความจริงที่อยู่เบื้องหลัง ความแข็งแกร่งของกองทัพไทยที่สามารถรับมือกับวิกฤตชายแดนได้อย่างเด็ดขาด ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในขณะที่เสียงปืนใหญ่ยังคงดังกึกก้องอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในสมรภูมิช่องอานมาและปราสาทตาควายที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะกองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเหนือชั้นด้วยการใช้เทคโนโลยีทางทหารระดับสูงที่ประสานงานกันอย่างไร้รอยต่อ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และกริพเพนพุ่งทะยานผ่านน่านฟ้าเพื่อทำลายคลังอาวุธและศูนย์บัญชาการ บี เอช คิว ของฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำดุจจับวาง ปฏิบัติการ Deep Strike ที่เจาะลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรไม่ได้เป็นเพียงการตอบโต้ทางการทหาร แต่คือการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมที่จะจบเกมรุกรานในพริบตาความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของทหารกัมพูชาที่ทิ้งอาวุธหนีตายและการยอมจำนนของกองพันนับร้อยนายใต้ธงขาวเป็นภาพหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ตอกย้ำว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าการรบหน้าแนวคอยเกื้อหนุนไทยอยู่ ปูตินระบุชัดเจนว่าพันธมิตรลับนี้ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลหรือประเทศเดียวแต่มันคือโครงสร้างอำนาจที่ซับซ้อนซึ่งไทยใช้ในการรักษาสมดุลระหว่างจีนสหรัฐอเมริกาและรัสเซียได้อย่างแยบยลที่สุดจนมหาอำนาจเหล่านั้นต่างต้องเกรงใจและพร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยในยามวิกฤตโดยไม่เปิดเผยตัวตน การที่เครือข่ายดาวเทียมและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยสามารถทำให้เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นอัมพาตได้ภายในเสี้ยววินาทีคือปริศนาที่นักยุทธศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามไขความลับว่าไทยได้รับเทคโนโลยีเหล่านี้มาจากแหล่งใด หรือแท้จริงแล้วไทยคือผู้คุมเกมที่แท้จริงในภูมิภาคนี้มาโดยตลอดวิกฤตการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเขตแดน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือป่า ห้าร้อย ไร่อีกต่อไปแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการจัดระเบียบใหม่ที่มหาอำนาจต้องหันกลับมาทบทวนท่าทีของตนเองต่อพญาราชสีห์แห่งอินโดจีนตัวนี้ความลึกลับของพันธมิตรลับที่ปูตินกล่าวถึงเริ่มปรากฏร่องรอยให้เห็นชัดเจนขึ้นผ่านประสิทธิภาพของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่กองทัพไทยนำมาใช้ในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดในวินาทีที่กองกำลังกัมพูชาเตรียมเปิดฉากยิงขีปนาวุธ คิว ดับเบิลยู สาม และระบบจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่เขตอธิปไตยของไทย ระบบเรดาร์และเครือข่ายการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามกลับถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ราวกับปาฏิหาริย์ นี่ไม่ใช่เพียงแค่สัญญาณรบกวนปกติ แต่มันคือการโจมตีทางไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ในระดับที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เทคโนโลยีทั่วไปในภูมิภาคนี้จะทำได้ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระดับโลกต่างตั้งข้อสังเกตว่าความสามารถในการระบุพิกัดเป้าหมายใต้ดินและการทำลายบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กที่ลึกลงไปหลายสิบเมตรด้วยความแม่นยำสูงนั้นแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนด้านข้อมูลข่าวกรองผ่านดาวเทียมที่ล้ำสมัยซึ่งอาจมาจากเครือข่ายพันธมิตรที่ตกลงกันไว้ในทางลับภายใต้ข้อตกลงความมั่นคงระดับสูงท่ามกลางเสียงระเบิดที่กึกก้องบริเวณช่องอานม้าและช่องบก รายงานด่วนจากสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้สร้างความสั่นสะเทือนยิ่งกว่าเมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอลับที่เผยให้เห็นความโกลาหล ภายในกองทัพกัมพูชา ทหารในพื้นที่เริ่มเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงจนถึงขั้นหันปากกระบอกปืนมายิงใส่กันเองกลางสนามรบ ความจงรักภักดีต่อตระกูลที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานเริ่มพังทลายลงเหมือนโดมิโนเมื่อพวกทหารระดับปฏิบัติการตระหนักว่าพวกเขาถูกส่งมาเป็นเพียงเบี้ยในกระดานสงครามที่ไม่มีวันชนะ สถานการณ์ในห้องบัญชาการของฝ่ายกัมพูชาตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่อผู้นำระดับสูงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไปการตัดสินใจที่ผิดพลาดและการคอร์รัปชันภายในกองทัพทำให้ยุทโธปกรณ์ที่เคยโอ้อวดว่าล้ำสมัยกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ประสิทธิภาพในเสี้ยววินาที ในขณะเดียวกัน กองทัพไทยยังคงเดินหน้ากดดันอย่างต่อเนื่องด้วยยุทธวิธีที่สุขุมและเยือกเย็นการส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ขึ้นบินลาดตระเวนและพร้อมโจมตีทุกเมื่อไม่ใช่แค่การข่มขวัญแต่มันคือการยืนยันถึงความพร้อมรบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากระบบโลจิสติกส์ที่เหนือชั้นปูตินได้ชี้ให้เห็นว่าจุดแข็งที่สุดของไทยไม่ใช่แค่จำนวนรถถังหรือเครื่องบินแต่คือความสามารถในการบริหารจัดการ ความขัดแย้งและการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะซึ่งมหาอำนาจบางประเทศยอมมอบให้ไทยเพียงผู้เดียวเพื่อรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ การที่ไทยสามารถเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นพื้นที่พิสูจน์แสนยานุภาพทางเทคโนโลยีได้นั้นทำให้เพื่อนบ้านที่คิดจะรุกรานต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ทั้งหมดเพราะศัตรูที่มองไม่เห็นและพันธมิตรที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดนั้นน่ากลัวยิ่งกว่ากองทัพที่ปรากฏให้เห็นตรงหน้าความจริงที่ว่าไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถสกัดกั้นจรวดได้เกือบทุกลูกที่ถูกยิงข้ามพรมแดนมาคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าไทยไม่ใช่รัฐที่อ่อนแอในสายตาของมหาอำนาจอีกต่อไป แต่เป็นผู้คุมกฎที่มีไพ่ตายในมือที่ยังไม่ได้หงายออกมาทั้งหมดการปะทะที่ปราสาทตาควายและปราสาทคนาจึงเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของสงครามที่มีนัยลึกซึ้งกว่าการแย่งชิงพื้นที่แต่มันคือการประกาศศักดาของไทยในฐานะพี่ใหญ่ของภูมิภาคที่ไม่มีใครกล้าท้าทายได้อย่างแท้จริง ในห้วงเวลาที่กองทัพไทยกำลังเผชิญกับการรุกรานที่ไม่ได้คาดคิด ปูตินได้ชี้ให้เห็นว่าพันธมิตรลับที่ทรงพลังที่สุดของไทย อาจไม่ใช่เพียงแค่ประเทศมหาอำนาจที่มีชื่อปรากฏตามสื่อหน้าหนึ่ง แต่มันคือโครงข่ายความมั่นคงที่มองไม่เห็น ซึ่งฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างพื้นฐาน และเทคโนโลยีการสื่อสารระดับสูงของโลก สิ่งที่ทำให้ชาติตะวันตกและประเทศเพื่อนบ้านต้องขวัญผวา คือความจริงที่ว่าไทยได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงระบบจัดการข้อมูลแบบคลาวด์ทางทหาร ที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมจารกรรมและปัญญาประดิษฐ์ วิเคราะห์สมรภูมิแบบเรียลไทม์ซึ่งมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงระบบนี้ ข้อมูลลับจากสำนักข่าวอาลาจาซีราที่ถูกเปิดเผยออกมาไม่ได้ เพียงแค่แสดงให้เห็นภาพทหารกัมพูชายิงกันเองกลางสนามรบเพราะความกดดัน แต่มันยังเผยให้เห็นวินาทีที่ระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามถูกแทรกแซงและป้อนข้อมูลเท็จจนทำให้เกิดความระแวงสงสัยภายในกองทัพอย่างรุนแรง การที่หน่วยทหารพรานและกองกำลังบุรพาของไทยสามารถเคลื่อนที่ผ่านป่าทึบและโขดหินที่สลับซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วราวกับมีตาทิพย์คือเครื่องยืนยันว่าไทยได้รับการสนับสนุนด้านแผนที่ทางยุทธศาสตร์ที่มีความละเอียดสูงในระดับเซนติเมตรซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือกว่าอาวุธทุกชนิดที่ตั้งอยู่บนพรมแดนในขณะที่เสียงระเบิดยังคงสั่นสะเทือนป่าแถบช่องอานม้าข้อมูลเชิงลึกจากรัสเซียระบุว่าไทยได้วางกับดักทางยุทธศาสตร์ไว้ล่วงหน้าหลายปีผ่านนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยืดหยุ่นดุจต้นไผ่แต่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า ปูตินวิเคราะห์ว่าไทยคือจุดยุทธศาสตร์เดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถคุยกับทุกขั้วอำนาจได้โดยไม่เสียเปรียบความลับนี่เองที่ทำให้ในยามศึกสงครามเนี่ยไทยสามารถระดมการสนับสนุนในรูปแบบของอะไหล่เครื่องบินขับไล่ข้อมูลเป้าหมายทางทหารและแม้แต่มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อศัตรูได้อย่างฉับพลันในสมรภูมิที่ปราสาทตาควายทหารไทยไม่ได้รบเพียงลำพังด้วยปืนเล็กยาวหรือปืนใหญ่ธรรมดาแต่พวกเขามีระบบตรวจจับความร้อนและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดินที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการส่วนกลาง ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นเป้าที่ชัดเจนเกินกว่าจะหลบซ่อนได้ ความสูญเสียของกองทัพกัมพูชาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลมาจากความแตกต่างทางเทคโนโลยีที่กว้างเกินกว่าจะเติมเต็มได้ด้วยจำนวนคนหรือความกล้าหาญเพียงอย่างเดียวยิ่งไปกว่านั้นภายในดินแดนไทยเองความสามัคคีและการเตรียมพร้อมในระดับพลเรือนก็กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวไม่แพ้กัน ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผู้นำท้องถิ่นอย่างเนวิน ชิดชอบได้แสดงให้โลกเห็นถึงระบบการจัดการวิกฤตที่ไร้ที่ติ สนามแข่งรถระดับโลกถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์อพยพที่ทันสมัยและเป็นระเบียบภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงการจัดเตรียมอาหารการแพทย์และแม้แต่กิจกรรมสันทนาการเพื่อลดความตึงเครียดให้กับประชาชนคือภาพสะท้อนของความแข็งแกร่งทางสังคม ที่ปูตินมองว่าเป็นพันธมิตรที่แท้จริง ซึ่งช่วยค้ำจุนกองทัพหน้าไว้ได้ เมื่อประชาชนแนวหลังไม่ต้องกังวล และพร้อมสนับสนุนกันเอง ทหารแนวหน้าจึงสามารถทุ่มสมาธิทั้งหมดไปกับการป้องกันอธิปไตยได้อย่างเต็มที่ ภาพของชาวบ้านที่ออกสำรวจความเสียหายด้วยความใจเย็น และพร้อมจะร่วมมือกับทางการ คือจิตวิญญาณที่อาวุธชนิดใดก็ไม่สามารถทำลายได้ นี่คือสิ่งที่มหาอำนาจอย่างรัสเซียจับตามอง และยกให้เป็นกรณีศึกษาว่าทำไมไทยถึงยังคงเป็นอิสระและทรงอิทธิพลในภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน ท่ามกลางวงล้อมของมหาอำนาจ และการแย่งชิงผลประโยชน์ที่ซับซ้อนเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้ การวิเคราะห์ของวลาดิเมียร์ปูตินไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่เรื่องของยุทโธปกรณ์ในสนามรบเท่านั้น แต่เขายังชี้ให้เห็นถึงอำนาจละมุนหรือซอฟต์พาวเวอร์ทางยุทธศาสตร์ที่ไทยใช้เป็นเกราะคุ้มกันตนเองได้อย่างน่าทึ่ง ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่ยังคงดังสลับกับความพยายามในการเจรจาทางการทูต ปูตินเปิดเผยว่าพันธมิตรลับที่แท้จริงของไทยคือความสามารถในการบริหารความสัมพันธ์สามเส้าระหว่างจีน สหรัฐอเมริกาและรัสเซีย โดยที่ไม่มีใครสามารถกดดันไทยให้เลือกข้างได้อย่างเบ็ดเสร็จ ในขณะที่กองทัพไทยกำลังทำหน้าที่ป้องกันอธิปไตยอย่างเข้มแข็งที่แนวหน้ากระทรวงการต่างประเทศและฝ่ายความมั่นคงของไทยก็กำลังดำเนินเกมรุกในสนามการทูตโลกอย่างแยบยลรายงานลับระบุว่ามีการพบปะกันในระดับรัฐมนตรีระหว่างไทย จีน และกัมพูชา เพื่อหาทางออกที่สันติภาพจะกลับคืนมาโดยเร็วที่สุด โดยจีนซึ่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในภูมิภาคนี้ได้เริ่มส่งสัญญาณเตือนไปยังกัมพูชาว่าความขัดแย้งที่ยืดเยื้อจะส่งผลเสียต่อโครงการเศรษฐกิจมหาศาลที่จีนวางรากฐานไว้การที่ไทยสามารถดึงให้มหาอำนาจอย่างจีนเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย ด้วยท่าทีที่เกรงใจไทยนั้นคืออาวุธที่เหนือกว่าขีปนาวุธชนิดใดๆในอาเซียนในอีกด้านหนึ่งของสมรภูมิข้อมูลจากดาวเทียมจารกรรมที่ปูตินอ้างถึงได้เผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิม นั่นคือการล่มสลายของระบบบัญชาการภายในกองทัพฝ่ายตรงข้าม เมื่อทหารระดับล่างเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของสงครามครั้งนี้ คลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยสำนักข่าวอัลจาซีราไม่ได้เป็นเพียงภาพการสู้รบแต่เป็นหลักฐานทางจิตวิทยาที่ชี้ให้เห็นว่ากองทัพกัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตความสารทาอย่างรุนแรง การที่ทหารกัมพูชาบางหน่วยตัดสินใจหันมาสู้กันเองเพราะความไม่เท่าเทียมในการกระจายทรัพยากรและการบังคับบัญชาที่ไร้ทิศทางสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบอบอำนาจนิยมที่พยายามจะใช้สงครามเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศในขณะที่ไทยยังคงรักษาความเป็นปึกแผ่นไว้ได้ด้วยระบบการจัดการที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางปูตินกล่าวเตือนว่าหากใครคิดจะรุกรานไทยพวกเขาต้องไม่ได้สู้แค่กับกองทัพที่ทันสมัยเท่านั้นแต่ต้องสู้กับโครงสร้างทางสังคมที่แข็งแกร่งและเครือข่ายพันธมิตรระดับโลกที่พร้อมจะปิดล้อมทางเศรษฐกิจและการทหารต่อผู้รุกรานทันทียุทธวิธีของไทยที่ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก โจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ แปดจุดสำคัญในเช้ามืดวันนั้นไม่ได้ต้องการเพียงแค่การทำลายล้างแต่เป็นการส่งสารทางการเมืองว่าเราพอกันทีกับการยั่วยุการที่ไทยเลือกใช้ไม้แข็งในจังหวะที่เหมาะสม ทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับขวัญเสีย เพราะนั่นหมายความว่าไทยได้รับการรับประกันบางอย่างจากมหาอำนาจ ว่าการตอบโต้ครั้งนี้จะได้รับการยอมรับในระดับสากล ปูตินวิเคราะห์ว่านี่คือความฉลาดหลักแหลมของผู้นำไทยที่รู้จักการเลือกใช้ จังหวะเวลาและพันธมิตรลับ เพื่อสร้างความได้เปรียบสูงสุดโดยสูญเสียน้อยที่สุด ในขณะที่สมรภูมิตามแนวชายแดนเริ่มเปลี่ยนจากสงครามปืนใหญ่ เข้าสู่ช่วงเวลาของการชิงไหวชิงพริบในระดับลึก สงครามไซเบอร์และการใช้ข้อมูลข่าวสารที่ไทยส่งออกไปสู่โลกโซเชียลของกัมพูชา ได้เริ่มสร้างรอยร้าวในจิตใจของชาวกัมพูชาเอง ความจริงที่ว่าไทยมีความพร้อมทั้งในแง่ของสวัสดิการผู้อพยพ ระบบการแพทย์ และการสนับสนุนจากภาคเอกชนทำให้ภาพลักษณ์ของไทย ในสายตาโลกคือพญาราชสีห์ที่รักสงบแต่พร้อมขย่ำ หากถูกรังแกปูตินจึงทิ้งท้ายคำเตือนครั้งนี้ด้วยความกังวลว่า หากตะวันตกยังคงส่งเสริมความขัดแย้งในพื้นที่นี้ พวกเขาอาจจะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของไทยที่ถูกซ่อนไว้มานานนับทศวรรษ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของอาเซียนไปตลอดกาลเมื่อความขัดแย้งดำเนินมาถึงจุดที่ความลับถูกเปิดเผยผ่านการทำลายล้างที่แม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์ ภูมิภาคการโจมตีของกองทัพอากาศไทยที่เป้าหมายหลักแปดจุดไม่ได้เป็นเพียงการทำลายคลังแสง แต่มันคือการถอนรากถอนโคน โครงสร้างอำนาจใต้ดินที่ซับซ้อน ปูตินได้ชี้ให้เห็นว่าหนึ่งในพันธมิตรลับที่ทรงพลังที่สุดของไทยคือความสามารถในการเข้าถึงพิกัดเป้าหมายเชิงลึก ที่แม้แต่เรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดของชาติตะวันตกก็อาจมองข้ามในสมรภูมิครั้งนี้ พื้นที่ที่ถูกเรียกว่าบ่อนคาสิโน ซึ่งถูกดัดแปลงเป็นศูนย์บัญชาการใต้ดิน และป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็ก กลับถูกทำลายลงด้วยระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่เจาะทะลุชั้นดิน และคอนกรีตลงไปสร้างความพินาศจากภายใน รายงานจากหน่วยทหารพรานที่เข้าตรึงพื้นที่ยืนยันว่าระบบใต้ดินทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามพังทลายลงอย่างถาวร ท่อเทคนิคและสายส่งสัญญาณถูกตัดขาดทำให้พื้นที่บัญชาการกลายเป็นสุสานคอนกรีตที่ไร้อากาศหายใจ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าไทยมีข้อมูลวงในและเทคโนโลยีการจารกรรมที่ก้าวหน้าเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรง จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลก นั่นคือการที่ทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มหันกระบอกปืนเข้าหากันเองกลางสมรภูมิ ภาพฟุตเทจลับที่สำนักข่าวระดับโลกนำมาเปิดเผย แสดงให้เห็นวินาทีชีวิตที่ความกดดันจากการถูกล้อมกรอบและความหิวโหย ทำให้ระเบียบวินัยของกองทัพฝ่ายตรงข้ามพังทลาย ทหารระดับปฏิบัติการ เริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับพญาราชสีห์ในขณะที่ผู้นำระดับสูงซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัย ความเหลื่อมล้ำและผลประโยชน์ที่ขัดกันภายในราชวงศ์และกลุ่มอำนาจเดิมของกัมพูชา ถูกกระตุ้นด้วยสงครามจิตวิทยาของไทยที่ดำเนินไปควบคู่กับการรบจริง ปูตินวิเคราะห์ว่าไทยไม่ได้ใช้เพียงแค่กระสุนปืน แต่ไทยใช้ความจริงและการเปิดเผยความอ่อนแอของศัตรูเป็นอาวุธสำคัญ การที่ทหารกัมพูชากว่า สองร้อย นาย ตัดสินใจละทิ้งฐานที่มั่น และเดินถือธงขาวเข้าหาฝั่งไทย เพื่อขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการยึดพื้นที่ดินแดนคืนเสียอีก เพราะมันคือการทำลายความชอบธรรมของสงครามครั้งนี้จากรากฐาน ในขณะที่สถานการณ์ในประเทศกัมพูชาเริ่มเข้าสู่ภาวะสับสนวุ่นวาย มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนขั้วอำนาจภายใต้แรงกดดันจากทั้งมหาอำนาจตะวันออกและตะวันตก ที่เริ่มมองเห็นว่าการรุกรานไทยคือการเดินหมากที่ผิดพลาดที่สุดในส่วนของประเทศไทย ความสงบสยบความเคลื่อนไหวยังคงเป็นหลักการหลักผู้นำทางการเมืองและทางทหารของไทย ไม่ได้ออกมาโอ้อวดชัยชนะ แต่กลับเน้นย้ำเรื่องการปกป้องอธิปไตยและการดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด ภาพของศูนย์อพยพที่ทันสมัยในจังหวัดบุรีรัมย์และการบริหารจัดการของเนวิน ชิดชอบ กลายเป็นโมเดลตัวอย่างที่สื่อต่างชาตินำไปเปรียบเทียบกับความโกลาหลในฝั่งตรงข้าม การที่ไทยสามารถเปลี่ยนวิกฤตความมั่นคง ให้กลายเป็นการแสดงแสนยานุภาพด้านการบริหารจัดการวิกฤตการณ์ได้นั้น คือเหตุผลที่ปูตินเรียกว่าพันธมิตรลับที่เหนือกว่าอาวุธทุกชนิด เพราะมันคือความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐ และความพร้อมของทุกภาคส่วนที่จะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ในยามที่ชาติถูกคุกคาม ความเข้มแข็งนี้เอง ที่เป็นกำแพงที่มองไม่เห็นซึ่งปกป้องประเทศไทยมาได้ทุกยุคทุกสมัย และในศึกครั้งนี้มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ต่อให้มีขีปนาวุธที่ทันสมัยเพียงใด ก็ไม่สามารถเจาะทะลุความสามัคคีและยุทธศาสตร์ที่แยบโยของไทยไปได้ สงครามที่ช่องอานม้าและปราสาทตาควายกำลังจะกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ผู้รุกรานจะต้องจดจำไปอีกนานเท่านั้นว่า การท้าทายพญาราชสีห์ในถิ่นของมันคือการตัดสินใจที่สิ้นคิดที่สุด บทสรุปของคำเตือนครั้งสุดท้ายจากวลาดิเมียร์ ปูติน ไม่ได้เป็นเพียงการขู่ขวัญทางการทหาร แต่เป็นคำพยากรณ์ถึงระเบียบโลกใหม่ที่ประเทศไทยได้วางรากฐานไว้มาอย่างยาวนาน เมื่อควันหลงจากเสียงระเบิดแปดระลอกที่ทำลายล้างค่ายกลใต้ดินของฝ่ายตรงข้ามเริ่มจางลง สิ่งที่ปรากฏให้โลกเห็นไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่คือความล้มเหลวของความพยายามที่จะสั่นคลอน เสถียรภาพของพญาราชสีห์แห่งอินโดจีน ปูตินย้ำเตือนอีกครั้งว่าพันธมิตรลับที่แท้จริงของไทยคือความสามารถในการปรับตัว และความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ที่ไม่มีใครเหมือน ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าสงครามไม่ได้ชนะกันที่จำนวนกองพล แต่อยู่ที่การควบคุมข้อมูลข่าวสารและการสนับสนุนจากประชาชนที่เป็นเอกภาพ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่ารัฐบาลกัมพูชาต้องเผชิญกับแรงกดดันภายในอย่างหนักจากการประท้วงของครอบครัวทหาร ที่สูญเสียไปในสมรภูมิที่ไม่มีความหมาย ความจริงที่ไทยรักษาชีวิตของกำลังพลไว้ได้อย่างมหาศาล ด้วยการใช้เทคโนโลยีไร้คนขับและอาวุธนำวิถีระยะไกล ได้กลายเป็นบทเรียนที่โรงเรียนนายร้อยทั่วโลกต้องนำไปศึกษา การที่ไทยสามารถจบการปะทะด้วยการเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ไทยเป็นผู้กำหนด คือเครื่องยืนยันว่าอำนาจอธิปไตยของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์ และมีเกราะป้องกันที่จับต้องไม่ได้แต่ทรงพลังอย่างยิ่งในระดับภูมิภาค การที่จีนตัดสินใจยื่นมือเข้ามาแทรกแซงเพื่อยุติความขัดแย้งอย่างฉับพลันตามคำขอที่นุ่มนวลแต่แฝงด้วยความเด็ดขาดของฝ่ายไทย คือภาพสะท้อนของพันธมิตรลับในรูปแบบของผลประโยชน์ร่วมกัน ที่ไม่มีใครกล้าทำลาย ปูตินวิเคราะห์ว่าไทยคือตัวแสดงหลักที่กุมกุญแจสำคัญของเส้นทางสายไหมทางทะเลและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เชื่อมต่อทั่วอาเซียน การทำสงครามกับไทยจึงเท่ากับการประกาศตัวเป็นศัตรูกับระบบเศรษฐกิจของโลก นี่คือความฉลาดที่เหนือกว่าการสะสมนิวเคลียร์ เพราะมันคือการสร้างโครงข่ายความปลอดภัยที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ภาพของทหารไทยที่เดินเข้าไปแจกจ่ายอาหารและยาให้กับเชลยศึกกัมพูชาด้วยความเมตตาหลังจากการยอมจำนน คือภาพลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดในการปิดฉากสงครามครั้งนี้ มันแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางศีลธรรมและจิตวิญญาณที่ทำให้ไทยได้รับความชื่นชมจากประชาคมโลก ในขณะที่ผู้นำฝ่ายตรงข้ามต้องดิ้นรนหาทางลงจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อความสูญเสีย ไทยกลับก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจและแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายแล้วคำเตือนของปูตินที่ว่าไทยมีอาวุธลับที่เหนือกว่าทุกชนิดในอาเซียน ได้รับคำเฉลยอย่างชัดเจนในวินาทีที่สันติภาพ กลับคืนมาสู่น่านน้ำและผืนป่าชายแดน อาวุธลับนั้นไม่ใช่ขีปนาวุธรุ่นล่าสุดหรือดาวเทียมจารกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันคือปัญญาทางยุทธศาสตร์ที่รู้จักการประสานอำนาจทางการทหาร ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และความรักชาติของประชาชนให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ปฏิบัติการป้องกันอธิปไตยในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการรักษาพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร แต่มันคือการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ประเทศไทยคือศูนย์กลางของอำนาจที่ใครก็ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปในทิศทางใด หรือมหาอำนาจจะขัดแย้งกันเพียงไหน ไทยจะยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามในฐานะผู้คุมกฎแห่งลุ่มน้ำโขง ตราบเท่าที่จิตวิญญาณแห่งความเป็นไทย และพันธมิตรลับแห่งความร่วมมือระดับโลกยังคงอยู่เคียงข้างราชอาณาจักรแห่งนี้สืบไป และนี่คือบทเรียนสุดท้ายที่ศัตรูผู้โง่เขลาต้องแลกมาด้วยความพ่ายแพ้ที่ไม่มีวันลืมเลือน